มีลายอะไร
อันนี้ลายอะไรคะนี่
ผีเสื้อ
อันนี้เด้งเต้
นี่ ลายมันเด้งเตแปลว่าลายผีเสื้อนะคะทุกท่าน
นู่นเจ้าของเขาอยู่นู่นเจ้าของเขาอยู่นู่น
ลายผีเสื้อ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลาย
อันนี้ลายไทย
เวลาเป็น
ผีเสื้ออันนี้ก็จะเป็นลายไทย
มือเขา
ลายไทย
แต่ผีเสื้อกับลายไทยนี่ทอใช้ระยะเวลาเท่าๆกันไหม
อันนี้ เอออันนี้เลย
แต่ตัวนี้นานใช่ไหมคะ
ยากนานกว่าเขาอันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืมอืม
ประมาณ1อาทิตย์ก็ได้ประมาณผืนหนึ่งผืนละ1,500 2อาทิตย์ก็ได้2ผืนก็ได้3,000ตกไปแล้วก็ถ้าทอไปทุกอาทิตย์1เดือนได้4อาทิตย์เนาะก็จะได้ประมาณเท่าไหร่คะ
6,000
6,000เดือนละ6,000
เดือนละ6,000 โอ้โห
แล้วก็อยู่เฉยๆแล้วก็สร้างอาชีพอยู่ที่บ้านนี่ก็แปลว่าเป็นความมั่นคงแล้วก็ กกนี่ก็ขึ้นตามเองตามธรรมชาติก็สามารถหยิบเอามาจับได้
อันนี้ อันนี้ก็ปลูก
แต่เสื่อกกตัวนี้ปลูกใช่ไหม
ลูกเอง
ไหน
คะนี่
ลูก
ไหน
ที่เราเห็นไอ้ต้นนั้นใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
เป็นไร
ต้นนั้นมันจะแพงใช่ไหมคะ
ไอ้ต้นนั้นก็มีต้นที่
ก็
ค่ะ
ว่าโอ่งปลาน่ะที่เอากกนี่เนี่ยไปช่วย
อ๋อตัวนี้ก็จะมีมูลค่าตัวนี้แต่ถ้ากกตัวนี้ที่ขึ้นตามป่าก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะที่เป็นผืนละ 300 400
ต้นไม้จ้าต้นไม้ อันนี้สามเหลี่ยมต้นปรืออันนี้ต้นกกสามเหลี่ยม
ประมาณนั้น ค่ะท่านผู้ชมคะรายการ ชมรมนักวิชาการอิสระเนี่ยนะคะเราได้เล็งเห็นถึงปราชญ์ท้องถิ่นที่มีภูมิปัญญามีศาสตร์มีศิลป์มีความรู้
ลองฟ้องออกสิ
ก็ปรับอันนี้อทพ
นะคะที่สามารถถักทอแล้วก็ออก
ทำยาวๆหน่อย
ให้เกิดลายต่างๆจนกลายเป็นมูลค่าแล้วก็จนกลาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันนี้ก็เอาไป
เป็นสิ่งที่มีค่าขึ้นมาในชุมชนจนกลายเป็นมรดกภูมิปัญญาใน
แม่
รอ
ชุมชนได้
ยาวๆ
ก่อน
นะคะ
อันนี้ก็เอาไป
ดังนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถนำเอาไปประกอบเป็นอาชีพ
ใส่แบบพวกตู้เย็นตู้อะไรนะ เขาเป็นเหมือนผ้าเรา เขาห้อย
อารบ
ที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไปได้ดังนั้น
เขาเอาไปถึงนู่นเขาเอาไปติดตู้เย็น
รายการชมรมนักวิชาการอิสระเพื่อการสร้างสรรค์สังคมนะคะแล้วก็พร้อมกันกับคุณพี่
อย่างเงียบ แมว
พรามจากประโคนแล้วก็คุณพี่พร้อมสบายดีนะคะแล้วก็ชุมชน
ให้แม่ไป ให้แม่ตา
โคกย่าง ตะโกโคกย่างนะคะอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ก็
เอาไว้ห้ามๆใช่ไหมคะ
มันมีอะไรนั่น
ขอฝากผลงานไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณกับสวัสดีค่ะ
เวลาตู้เย็น เราก็เอามาโชว์กับตู้เย็น
เออ
พี่ถ่ายรูปด้วย